ว่าวของใครนะครับตกสู่พื้นดินนะครับเป็นคนแรกนะครับคนนั้นนะครับจะโดนนะครับ
กูไม่โดนหรอกไอ้สัส
<laughs> อย่าห้าว
ต่อให้10ไอ้สัส
เดี๋ยวเจอไอ้สัตว์เดี๋ยวเจอ
นะครับไว้พี่นัดสาวยังหนักแล้วครับเอาละเอาละ ว่าไอ้นัดเก๊กหน่อยแล้วกัน เฮ้ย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  ไม่มีอะไรแล้วครับนั่งเชิญนั่งครับ ครับ <laughs> โอเคครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับเป็นวันดีวันหนึ่งเลยนะครับที่เรานะครับจะได้มาทำการนะครับแข่งขันทำว่าวนะครับก็คือว่าวที่แบบเป็นว่าวปักเป้าเนาะที่เราจะทำกันในวันนี้นะก็คือเราจะสร้างว่าวที่เป็นตัวของตัวเองนะครับออกมานะครับในกติกาของเราการแข่งขันในวันนี้นะครับก็คือว่าวของใครนะครับตกสู่พื้นดินนะครับเป็นคนแรกนะครับคนนั้นนะครับ จะโดนนะครับ ขี้วัวนะครับผมนี่ผมเตรียมมาแล้วนะมาดูเนี่ย เฮ้ยแฉ่มเลย โอ้ยเข็ดเขี้ยวเข็ดเขี้ยวกินมะม่วง นี่แบบเฉ่มเลยนะ โอเคไปงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มทำการทำว่าวกันเลยก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์ที่เราใช้ในการทำว่าวในวันนี้ก่อนนะครับผมไปเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กับช่องแมง โอ้เงียบมากเลย <laughs> ไม่มีแรงเลยนะครับอุตส่าห์ถึง1,000 sub แล้วเนี่ย <laughs> ไปรู้กันเลย เฮ้ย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  เฮ้ยมันมีกันหลายคนมามันลุมหัวกันครับท่านผู้ชมตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มทำการชำแหละไม้กันก่อนเลยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นไม้ ไล่นะครับที่เราไว้ใช้เบ้า
หยุด ฟังกูเตี๋ยยืมก่อนยืมก่อน
เฮ้ยอะไรวะโอ้ป้าเดี๋ยวเรามาเริ่มทำการตัดไม้กันเลยงั้นผมขอไปเลือกไม้ดีๆก่อนนะครับกลัวไอ้พวกนี้มันเอาไม้ดีๆของผมไปนะครับผมไป
ยืมก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะมึง
เดี๋ยวเจอไอ้สัตว์เดี๋ยวเจอ
โอเคตอนนี้นะครับผมได้เหลาไม้เสร็จเป็นคนแรกนะครับไอ้พวกเด็กกระปุกก็เหลา ไม้กันอยู่ตรงนู้นนู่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 นพวกเด็กกระโปงโอเคครับเดี๋ยวผมคนแรกเนาะก็มีสิทธิ์เลือกกระดาษแก้วนะครับผมก็เลือกสีได้ก่อนนะผมจะเอาเป็นลาย ธงชาติไทยแล้วกันชอบความเป็นเอกลักษณ์ของไทยๆนะครับผม โอเคครบแล้ว โอเคเดี๋ยวผมจะไปทำว่าวกันนะครับผม โอ้เสร็จแล้ววะเนี่ยสองคนเนี่ยโอ้ไอ้นั่นโคงย่อยเงี้ยแบบมันจะขึ้นว่า
หมูป่า
ผมว่าแบบโดนขี้แน่นอนนะ
ในกระดาษ ในกระดาษ
นี่เอาเรียกเอาเลยเนี่ยกระดาษไม่ครบคนอ่ะไม่เป็นยังเอาไปเลยแบ่งๆกันไปแบ่งๆกันไปหนูไปรีบทำรีบทำอยากรู้แล้วว่าใครจะโดนขี้นะ ของใครก็ได้ ใจได้เหมือนกันหมดเนาะ เฮ้ยสุดยอดนะครับผม สุดยอด ครับท่านผู้ชมนะครับตอนนี้นะครับเราได้มาถึงสนามแข่งของเราแล้วนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นสนามที่ผมได้มาประจำทุกคลิปนะครับผมนะครับอ๋อก็จะเป็นสนามที่ปล่อยว่าวของเรานะเอาวันนี้นะครับเราก็จะมีนี่ครับพี่โชคนะครับมาช่วยจับ ว่าวในการแข่งขันว่าวในครั้งนี้นะครับผมแล้วก็เดี๋ยว มีอะไรอยากจะฝากบอกก่อนที่ว่าวจะขึ้นนะครับเริ่มทีละคนเลยในผู้แข่งครับเริ่มจากพี่จอมก่อน
มึงโดนขี้งอแน่ไอ้สัส
อ่ะพี่น่าล่ะพี่น่าล่ะ
กูไม่โดนหรอกไอ้สัส
<laughs> อ้าวพี่ตอบมาพี่ตอบมา
ต่อให้10ไอ้สัตว์
อย่าห้าวละไอ้ซ่า
ไม่ได้แดกผมหรอก
งั้นเราไปเริ่มสตาร์ทตรงจุดนั้นกันเลยเพราะว่าลมมาทางทิศนั้นเนาะเราต้องปล่อยไปทางทิศนั้นเนาะโอเคเดี๋ยวรอติดตามแน่นอนครับท่านผู้ชมไป โอ้ยของพี่จอมติดแล้ว ของจอมติดแล้ว ของผมว่าวเกิดการเสียหลักนะครับพี่คว่ำจนกับก้าวผักหละนะครับผม ตอนนี้ก็ได้รับบาดเจ็บอย่างหนักนะครับ <laughs> ชะอมไม่บอกโอ้โหโอ้โหมันปูดแล้วทำไงก็ซ่อมสิครับ โอเคไปติดตามพี่ตอบนู่นไปดูว่าวนู่น เดี๋ยวเราจะเริ่มทำการปล่อยแล้วนะครับผมของผมนะของผมกับพี่นัทนี่ยังไม่ขึ้นเลยพร้อมยัง 1 2 3รอลงมาก่อน1พร้อมยัง 1 2 3ขึ้นแล้ว
ลอยได้ทุกที่อ่ะ ไอ้ดอดอ่ะ
โอ้ไม่รู้ว่ามันมีปัญหาอะไรเดี๋ยวเราไปซ่อมกันต่อ ไอ้โชคมันน็อกไอ้อย่างบ้า
เอาแบบทางนี้ต้องค่อยๆปล่อยเอา
น็อกหัวป่ะ เอาละเอาละ <laughs> ยิงมึงเลย โดนขี้ไปแล้ว ปล่อยกูแล้วไอ้ละ
กินแห้งไอ้น็อตมา
ปล่อยกูแล้ว ปล่อยกูแล้ว ว่าพี่นัทไปแล้วว่าพี่นัทไปนู่นแล้ว พี่นัทตามเก็บนู่นพี่นัทตามไปนู่น
ทุกคนดูว่าผมสิ โอ้โหเกิดอุบัติเหตุขั้นร้ายแรงดูดิติดเก้าไม้นู่นนะครับ เออ ไม่ได้เล่นแล้วก้าว่าผมอะ ไม่โดนหรอกไอ้ซ่าไม่โดนหรอกไอ้ซ่า
โอเคเราทดลองปล่อยใหม่อีกที <laughs> แต่ผมไม่แน่จะโดนละใครไม่รู้จะโดนแทนนะครับ <laughs> ผมคิดว่าผมทำว่าวเซียนแล้วนะผมไม่น่าดูถูกว่าวนั่นแหละว่าวพี่จอมเลยนะครับนะเหลียวไปดูพี่จอมหน่อยพี่จอมจะพูดว่ายังไงเห็นพี่จอมจะพูด <laughs> 1 2 3โคงโยงจวมเอาละจวมนะครับ โอ้
เฮ้ยลงไปลูกไปเลยเดี๋ยวก็ขึ้นแม่ก็ได้
โอ้ยพี่นัท ขึ้นแล้วอ่ะ
ใจเย็นมาเทียกอยู่
โอ้ เนี่ยก็ปล่อยชิวๆแล้วอ่ะเก๊กหน่อยแล้วกัน เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
บอกแล้ว บอกแล้ว
เฮ้ยงานถอดว่า
บอกแล้ว
ของไอ้หน้าติดแล้วแบบไปหาไอ้หน้าติดอะ
เนาะ
ร้องคนแบบว่าติดลมเนาะ
ฮะ
บอกคนแบบว่าติดลม
ปุ่น โดนขี้งัวแน่ โดนแน่มันแกล้งเด็กมาหลายคนแล้วครับผมแมงงกมันต้องโดนบอกเลยใช่ไหมพี่ต๋อง
เนาะ
เออ
แล้วแต่เขาพูดกับตีนะเขาพูดคารุมันเปลี่ยนที่แล้วเปิ้นไปอันนี้
ดูบ้างผม เออ
นะห่างเขาพูดไปละ
ของพี่ต๋อมขี้เกียจเล่นละใช่ไหม
นะ ยังเดี๋ยวเราไปเอาห่างก่อน กำลังตัดห่างมา
ติดแล้วเว้ยติดแล้วเว้ย ใครผมว่าจะโดนขี้งัวนี่นะ
ไหนปะ อ๋ออยู่พี่ ว่าวพี่นัท เฮ้ย ไปหาว่าวคนมาติดลมดีกว่า <laughs> มาช่วยมาช่วยมาช่วย <laughs> เราว่าเมื่อคืนก่อนใจเย็นๆว่ามันจะบอกว่าได้แปลกเกี้ย ใจเย็นๆกำลังไปเอากระดาษแก้วอยู่ใจเย็นเฮ้
โอเคครับตอนนี้สรุปผมขอยอมแพ้นะครับ ผมขอยอมแพ้นะครับว่าผมไม่ขึ้นนะครับผม นี่ครับ
อู้เอาโครงเก็บไว้ละโครงไง
เอาค่ะเอาเตอะแจกแจกแจก
เอาบอกเอานะโครงไง
ขนาดปรมาจารย์ทำว่าวมาหลาย
แจก
EP แล้วนะเนี่ย
เฮ้ยมันอาจจะพลาดได้อะขนาดมืออาชีพยังพลาดได้ ขอยอมแพ้โอเคป่ะโดนขี้ก็ได้
พวกเล่นน้ำครับ
พรุ่งนี้เพราะว่าตอนนี้มันค่ำแล้วพรุ่งนี้ค่อยลงโทษ พวกนี่นะครับเดี๋ยวมันจะกินห่างให้กันให้ดูนะครับมาดูกันอีกครั้งนะครับว่าใครจะโดนขี้พร้อมผมนะมาดูกัน
อยากโดนขี้ที่เบ้าหน้าว่ะ
จะต้องมีคนโดนขี้อีกหนึ่งคนนะครับ
ใครครับ
ไม่รู้เหมือนกันถ้าใครตกก็คนนั้นนะครับ
ถ้าบตกแล้วครับ
เฮ้ยจะตกอะเนี่ยลงมีเนี่ย
เอาละมาพร้อมแล้ว
เอาเลย
นะครับตอนนี้
เอาเลย
มันชิงกันแล้วครับผม ระวัง ว้าวสามว่าวเอาดึงมาใกล้ๆก่อน โอ้
เฮ้ยเฮ้ย
เอาแล้วเอาแล้วครับใครตกคนนั้นก็โดนขี้พร้อมผมนะครับ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยพี่นัทสาวยังหนักแล้วครับโอ้เอาบึดจำบึดเอาแล้วครับ
เฮ้ย เฮ้ย
เอาแล้วลมไม่มีแล้วครับ
เฮ้ย ไอ้สัส
เอาแล้ว
ลมหาย
เอาแล้ว ใครตกคนนั้นก็โดนนะครับ
เดี๋ยวมาเว้ยเฮ้ยเหมือนลมมันเอาเหมือนลมมันนัดเฮามาเลยว่ะแบบจะแข่งเนี้ยจะแข่งโตกันเนี้ย
โอ้ <laughs> โอ้เอาแล้วครับโอ้อันนี้ว่าวพี่นัทนะครับส่วนอันนี้ว่าวพี่ตอมนะครับ
ดูขี้โคติดเนี่ยนะ
ส่วนอันนี้ว่าวพี่จอมนะครับโอ้โหตายหงแล้วครับเอาครับ
โอ้โอ้
สามตัวนะครับ <laughs> ใครจะตกก่อนใครนะครับโอ้โหเอาละเอาละ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เอาละว่าวไอ้นัท
เฮ้ยเฮ้ยดิ่งเลยป่ะ
เอาละ
ตก
เอาละสาวครับสาวโอ้โหเชือกหวันกันแล้วครับ
เฮ้ย
เอาแล้วหูลากใครจะโดนขี้เลยใครจะโดนขี้เลย เอาแล้ว
ไม่ยอมเว้ยไม่ยอมเว้ย
เอา ก้มต่ำครับพี่จอมไปนู่นแล้วครับโอ้โหพี่จอมอย่างชิวว่าวอินโดมันดีมากเลยนะเนี่ย
ขึ้นแหละ
โอ้ โหเอาแล้วตก ตก ตกแน่นอน ตกแน่นอน
ของกีฬาสีกันมาเว้ย
เอาแล้วเว้ยกองเชียร์เว้ยกองเชียร์เว้ย เอาแล้วครับ
เฮ้ยเอาแล้ว
เอาแล้วเอาแล้วเราไปติดตามพี่ต๋อมดีกว่านะ
เอาแล้ว
เอาแล้วผมว่าไม่รอดอะตกก่อนตกก่อนเอาแล้ว ตกก่อนแน่นอน โดนขี้พร้อมผมนะครับ <laughs> ตกแล้วครับผมพี่ตอมโดนขี้พร้อมผมนะครับโอ้โห พี่ตอมเงียบเลย
อยากโดนขี้ที่ว่าวแน่ว่ะอยากโดนขี้ที่ว่าวแน่ว่ะอยากโดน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 ขี้ที่
เฮ้อครับท่านผู้ชมนะครับก็เป็นผลสรุปนะครับก็จะมี2คนนะครับที่โดนขี้ก็คือผมแล้วก็พี่ตอบนะครับ <laughs> ผมมีเพื่อนแล้วนะ <laughs> ตอนนี้มันก็6 โมงกว่าแล้วครับเดี๋ยวเราก็จะต้องไป ทำงานบ้านแล้วนะครับไม่งั้นจะโดนจมนะมาถ่ายคลิปนะเนี่ย โอเคงั้นผมขอตัดไปเป็นวันพรุ่งนี้เลยแล้วกันติดตามกันด้วย โอเคครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับเราดำเนินการมาถึงบทลงโทษของเรานะวันนี้นะครับผมก็แบบต้องถอดเสื้อนะไม่ได้ถ้าไม่ถอดเหม็นขี้แน่นอนวันนี้ผมจะโดนลงโทษนะครับผมบอกกันนะวันนี้พี่นั่นไม่มานะครับก็จะมีพี่จอมมาคนเดียวนะครับที่จะ เป็น คนลงโทษผมนะก็คือผมจะโดนขี้นะไม่แน่แบบ <laughs> ไม่แน่ไปเอาขี้มาเลย <laughs> คิดว่าจะเอาไว้แกล้งน้องๆในทีมงานนะอุปไปมาผม โดนเองนะครับผมแล้วก็พี่ต๋อมก็โดนเหมือนกันนะนี่พี่ต๋อมก็ต้องถอดเสื้อเหมือนกันนี่งั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มทำการบทลงโทษเลยครับผมไปกันเลยนะ เซ็งเลยกู ไอ้สัสเอ้ยโอ้โห โคตรแสบอ่ะไอ้เหี้ย ว่าไอ้ตอมแม่ไอ้ตอมเงียบเอาเลยไอ้จอมมาใกล้ๆเลย ไอ้สัสเลย พอวะเดินลงนะ จบ EP นี้ไม่เพียงเท่านี้นะกดชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องแมงงอกสตูดิโอเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเรื่อยๆไปเลยไอ้สัส